ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ 30 นะครับ เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ ครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่น 1 นะครับ รูด 1 นะครับ ก็เข้าอยู่นะครับ เข้า 2 นอยนะครับ เข้านอยปกตินะครับ เลขบนนะครับ 16 นะครับ แล้วก็มาเข้านอย VIP นะครับ 17 นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เข้าไป 2 นอยนะครับ เด่น 1 รูด 1 นะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มาวันนี้นะครับ เน้นนะครับ วันนี้เน้นรูด 3 นะครับ เน้นวิ่งเน้นรูด 3 นะครับ เลข 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 31 นะครับ 33 นะครับ 73 นะครับ 53 นะครับสำหรับตัวเลขชุด 2 ตัวนะครับ มาดูเลขชุด 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวนะครับก็จะมีนะครับ เลข 3 ตัวก็จะมี 631 นะครับ 333 นะครับ 973 นะครับ 333 ก็เคยออกมาแล้วนะครับ ครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ 30 นะครับ เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ เน้นรูด 3 นะครับ เลข 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 31 นะครับ 33 นะครับ 73 นะครับ 53 นะครับ เลข 3 ตัวก็จะมี 631 นะครับ 333 นะครับ 973 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ทุกเลิฟนะครับ ทุกการติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับต้อนรับสิ้นเดือนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ